ดีเจร่างท้วมอารมณ์ดีที่มีงานเข้ามาให้แสดงฝีมืออย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับดีเจบุ๊คโกะที่นอกจากจัดรายการวิทยุและเป็นพิธีกร ซึ่งเป็นงานประจำแล้ว ปีนี้เจ้าตัวก็ยังมีละครอีก สาม เรื่องพ่วงด้วยหนังอีก สาม เรื่อง จนแทบไม่มีเวลาขยับตัวไปทำอะไรแล้ว แต่บุ๊คโกะก็ยังไม่วายเอ่ยปากว่า ถ้าผู้ใหญ่พร้อมให้โอกาส ก็อยากโดดไปนั่งแท่นผู้จัดละครดูสักตั้ง โดยไม่หวั่นว่าอาจจะดูเร็วเกินไป ถ้าเทียบกับผู้จัดละครคนอื่น ที่สะสมเที่ยวบินการทำงานมามากกว่าค่ะ
จริงๆแล้วบุโกะก็ไม่เด็กแล้วนะ จริงๆอาจจะดูหน้าเด็กเพราะทำศัลยกรรมบ่อย จริงๆ ปีนี้บุโกะอายุ สามสิบ แล้วนะ บุโกะว่าเราได้รับโอกาสอยู่แล้วอะค่ะ มันไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่อะค่ะ
ว่าที่ผู้จัดละครมือใหม่ยังวางแผนไว้เสร็จสรรพว่าอาจจะเอาพล็อตเรื่องเกี่ยวกับประเทศเกาหลีที่ตนชื่นชอบ มาดัดแปลงให้เข้ากับละครไทย โดยเตรียมดึงน้องสาวซึ่งจบด้านการแสดงและกำกับการแสดงมาช่วยดูแล แล้วก็เตรียมงานสร้างเผื่อผู้ใหญ่มอบโอกาสมาให้ก็จะได้ลุยงานได้ทันทีนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะมาต่อกันที่ สอง นักมวยกันบ้างค่ะ อองตวนและสมจิตจงจอหอนะคะ วันนี้ขอวางนวมชั่วคราวค่ะ มาประชันความรู้กันนะคะ ในรายการนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together จะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลย
ทำเอานักมวยหน้าหล่ออองตวนปินโตและสมจิตจงจอหอ นักชกเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกสองสมัยซ้อน สนุกสนานกันสุดๆค่ะ เมื่อได้มาวัดความรู้แข่งขันกันในรายการ นักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together ที่ไม่รู้ว่าจะต้องมาเจอโจทย์คำถามอะไรจากประเทศในแถบอาเซียนบ้าง จึงทำให้หนุ่มอองตวนที่เป็นชาวฝรั่งเศส และเพิ่งมาร่วมรายการครั้งแรก ถึงกับออกปากตื่นเต้นไม่น้อย แถมยังได้ความรู้ใหม่ๆกลับบ้านไปอีกด้วยค่ะ
ในการนักคิดตะลุยอาเซียนเนี่ยสิ่งแรกที่ได้คือความรู้แน่นอนนะครับ สิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเราได้เห็น
ก่อนที่จะมาเนี่ยผมผมก็ตื่นเต้นพอสมควรนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่สุดท้ายแล้วมาแล้วอย่างที่พี่สมจิตบอกนะว่าเราเราได้ความรู้เยอะมาก ซึ่งผมว่าดีดีกับเราและดีกับน้องๆมากๆเลยครับผม
แต่ทั้งสองคนนี้จะประชันกึนและมีความรู้รอบตัวมาปะทะฝีปากกันมากน้อยขนาดไหน ติดตามได้วันพรุ่งนี้หลังจบการ์ตูน One Piece New World ทาง Modern Nine ที วี และ เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ ค่ะ